สวัสดีครับ พบกับเรื่องสั้นสาระดีๆให้ข้อคิด ในหัวข้อของ มอบพลังชีวิตเห็นคุณค่าในตนเอง จากเพจสาระดีๆสไตล์ครูธี ฟังเมื่อไรสบายใจเมื่อนั้น เรามารับฟังแนวทางง่ายๆทำได้ทุกวัน เพื่อเพิ่มการเห็นคุณค่าในตนเอง อันเป็นต้นทางแห่งพลังชีวิต พิชิตนานาปัญหาตามแบบฉบับของตัวเองกัน ทุกคนต่างปรารถนาความสุข แต่ปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตที่ไม่สามารถเลี่ยงได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์ การงาน การเงิน การศึกษา หรือสุขภาพ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต อาจจะบั่นทอน ความรู้สึกมั่นใจ และความรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองลงไปได้ไม่น้อย ซึ่งยิ่งจะทับถมให้ปัญหาที่เกิดขึ้นดูหนักหนาเกินที่จะรับมือได้ นำไปสู่การหมดพลังไร้ค่าได้ ดังนั้นความสามารถและทัศนคติเชิงบวกในการเผชิญทุกข์จึงเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งแหล่งพลังชีวิตที่ว่านี้ก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล หากอยู่ที่ใจและมุมมองของตัวเราที่มีต่อตัวเอง เรามาฟังวิธีบ่มเพาะอุปนิสัยเห็นคุณค่าในตนเอง เพื่อสานความเข้าใจกับคนรอบข้าง เสริมเกราะป้องกันใจจากปัญหา และเพิ่มพูนความสุขให้ หลายคนอาจสงสัยคำว่าการเห็นคุณค่าในตนเอง มีความหมายเหมือนกับหรือต่างกับอย่างไร จากความมั่นใจในตนเองคำว่าความมั่นใจในตนเอง หรือความเชื่อมั่นในตนเอง จะเน้นไปที่ความเชื่อมั่นที่เกิดจากทักษะและความสามารถ เช่น เป็นคนที่วาดรูปได้ดี เป็นคนที่ทำอาหารเก่ง ซึ่งแต่ละคนย่อมมีบางเรื่องหรือหลายสิ่งที่ตนเองรู้สึกมั่นใจได้ แต่ในบางเรื่องก็อาจจะไม่รู้สึกมั่นใจหรือเชื่อมั่นเลย เพราะไม่มีความถนัด ส่วน การเห็นคุณค่าในตนเองนั้นเป็นเรื่องของทัศนคติที่มีต่อตนเองโดยภาพรวม เป็นสภาวะอารมณ์ภายในจิตใจและมุมมอง ของคนคนนั้นที่มีต่อตนเอง ซึ่งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏให้ผู้อื่นเห็นได้อย่างชัดเจน เหมือนกับเรื่องทักษะและความสามารถ และผู้ที่เชื่อมั่นในตนเองนั้น มาจากความถนัดในทักษะหรือความสามารถด้านใดด้านหนึ่ง อาจไม่ได้หมายความว่า คนคนนั้นเห็นคุณค่าในตนเอง ผู้ที่เห็นคุณค่าในตัวเองอย่างเหมาะสม คือผู้ที่รู้จักตนเอง รู้ว่าตนเองเป็นใคร ต้องการอะไร ชอบอะไร การเห็นตนเองอย่างนี้ จะทำให้เรารู้สึกพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่และมีอยู่ รับรู้คุณค่าของตนเอง จากปัจจัยภายใน อันจะนำไปสู่การเป็นตัวของตัวเองอย่างเหมาะสม ผู้ที่เห็นคุณค่าในตนเอง ในระดับที่เพียงพอ จะมีอิสระในการแสดงออกและเป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะสื่อสารความต้องการและจุดยืนของตัวเอง และในเวลาเดียวกันก็เคารพความเป็นตัวตนของผู้อื่น ทำให้สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพกับผู้คนรอบข้างได้ ข้อที่สำคัญก็คือ ผู้ที่เห็นคุณค่าในตนเอง จะมีความแข็งแกร่ง ภายในที่จะรับมือกับปัญหาที่เข้ามาในชีวิต โดยที่ปัญหาในชีวิตมีเข้ามาได้เสมอ การเห็นคุณค่าในตนเองหรือการมีคุณค่าในตนเอง จะทำให้เรารู้สึกมั่นคงภายใน ไม่หวั่นไหว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ชีวิตจะเป็นอย่างไร เราก็ยังเห็นคุณค่าในตนเอง เคารพตัวเองได้และรักตัวเอง ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ผ่านพ้นปัญหาและสามารถหาทางออกวิกฤตในชีวิตได้ สำหรับผู้ที่มีคุณค่าในตัวเองในระดับต่ำนั้น ก็มักจะประเมินคุณค่าของตนเองจากปัจจัยภายนอก ให้ปัจจัยภายนอกเช่น ความคิดของผู้อื่นมากำหนดคุณค่าของตนเอง คนที่ไม่ชอบตนเองคิดในทางลบกับตนเองอยู่ภายในใจ จะไม่กล้าสื่อสารตัวตนให้ผู้อื่นได้รับรู้ เนื่องจากรู้สึกหรือคิดไปว่ามุมมองของทัศนคติของตนเองไม่สำคัญ ไม่ดี ของคนอื่นนั้นสำคัญกว่า ดีกว่า จะไม่สามารถแสดงศักยภาพของตนเองออกมา และ การเห็นคุณค่าของตนเองต่ำ จะนำไปสู่การเกิดโรคซึมเศร้าได้ ผู้ที่เห็นคุณค่าหรือมีคุณค่าในตัวเองต่ำนั้น มักจะทำให้ตนเองรู้สึกปลอดภัยและมั่นคง ด้วยการแสดงออกสองแบบที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว นั่นก็คือ ประเด็นที่หนึ่ง ทำให้รู้สึกตนเองมีคุณค่าและสำคัญ ด้วยการตามใจคนอื่น และประการที่สอง ทำตนเองให้เหนือกว่าผู้อื่น ด้วยการวางอำนาจแล้วไปบูลลี่คนอื่น เพื่อที่จะปกปิดความรู้สึกต้อยต่ำภายในใจ การกระทำทั้งสองรูปแบบดังกล่าว เป็นการบ่อนทำลายความสัมพันธ์ของเรากับผู้คนรอบข้าง และท้ายที่สุดจะกลับมากัดกินความรู้สึกถึงคุณค่าภายในตนเอง ต่อไป เรามารับฟังการเพิ่มคุณค่าในตนเอง ในทุกวัน การเห็นคุณค่าในตนเอง ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เอง แต่เป็นสิ่งที่เราต้องบ่มเพาะให้เกิดขึ้นในใจเรา เรามารับฟังแนวทางการเพิ่มพูนการเห็นคุณค่าในตนเองดังนี้ ข้อแรก อยู่กับตนเองให้ได้ เข้าใจและชัดเจนกับตนเอง ไตร่ตรองความเป็นตนเอง โดยอาจมองย้อนไปถึงสิ่งต่างๆ ที่เราได้ทำไปทั้งหมด วางการตัดสินผิดหรือถูก แต่ให้ตั้งคำถามว่าที่ผ่านมา เราอยู่กับตัวเองแบบไหน เราเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง และ เราตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นๆอย่างไร สิ่งสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ มองตนเองด้วยสายตาแห่งความเห็นอกเห็นใจและความอ่อนโยนบ้าง ข้อ 2 ฝึกมองเห็นคุณภาพภายในตนเองและรับรู้บุคลิกภาพเชิงบวกของตนเอง อาทิเช่น ความตั้งใจ ความมุ่งมั่น ความพยายาม ความอดทน ความขยัน หรือความกตัญญู จะทำให้เราเห็นคุณภาพในตนเอง ข้อ 3 ฝึกรู้เท่าทันอารมณ์และความคิดของตนเอง เวลาเราทำกิจกรรมหรือพบเจอเหตุการณ์ต่างๆ ลองหยุดถามตนเองว่า เรารู้สึกอย่างไร ทำไมเราถึงโกรธตนเอง ทำไมถึงต้องโทษตนเอง ทำไมถึงร้องไห้เป็นต้น การฝึกแบบนี้จะทำให้เราเริ่มมองเห็นตัวตนที่เป็นอยู่ และตัวตนในอุดมคติที่อยากเป็น
เรื่องสั้นสาระดีๆ
เพื่อที่เราจะได้ รู้เท่าทันอารมณ์
ปรับความคิดไม่
และความคิดของตนเอง
เกลียดตัวเอง ขอสรุปสั้นๆได้ดังนี้
ข้อ 4 ฝึกเป็นเพื่อนกับตนเอง
เข้าใจตัวเองด้วยความเป็นจริง
โดยเฉพาะ ในเวลาที่ต้องการกำลังใจ
ยอมรับในส่วนที่ผิด และเปิดใจชื่นชม
เมื่อเราเกิดความผิดพลาด
สิ่งที่สวยงามของตัวเอง
ปัญหาความไม่สบายใจ อย่าตำหนิตนเอง
เราทุกคนมีคุณค่า
แต่
อย่าลืม
ควรถามตัวเองเหมือนเพื่อนที่ห่วงใยว่า
โฟกัส ในคุณค่านั้น
เป็นยังไงบ้าง วันนี้เหนื่อยไหม พักก่อนไหม หรือไม่เป็นไรนะ เราจะลุกขึ้นใหม่ แล้วปรับแก้ไขในครั้งต่อไปให้ดีขึ้น ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จะทำให้เราเติบโตได้เสมอ และเรายังเป็นคนที่พัฒนาได้เป็นต้น เป็นการเยียวยาใจ และเพิ่มพลังผลักดันให้ตัวเรามีกำลังใจ ข้อ 5 ใส่ใจการสื่อสารกับตนเอง พูดกับตนเองในใจด้วยภาษาที่เมตตาที่อ่อนโยน ฝึกใช้คำพูดเชิงบวกกับตนเอง โดยลดและเลิกการใช้คำพูดด้านลบกับตนเองเมื่อเกิดความผิดพลาด ซึ่งคำกล่าวโทษตำหนิตัวเอง อาจทำให้ความรู้สึกเห็นคุณค่าในตนเองนั้นลดทอนไป ข้อ 6 แวดล้อมตนเองด้วยคนรู้ใจและยอมรับในตัวเรา คนรอบข้าง ครอบครัว เพื่อน มีส่วนอย่างยิ่งในการสร้าง และส่งเสริมความรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองของเรา ลองมองหาคนใกล้ตัวที่เข้าใจและรู้จักเรายินดีรับฟังเรา ใช้เวลากับคนกลุ่มนี้ให้มากขึ้น พวกเขาจะช่วยคลายความกังวลในสถานการณ์ที่เราอาจจะผิดพลาด คอยเป็นแรงสนับสนุนให้ความรัก ความปรารถนาดีกับเรา ซึ่งคนที่แวดล้อมเราอาจจะเป็นใครก็ได้ สิ่งสำคัญคือคนคนนั้นต้องเป็นคนที่เราไว้ใจ เป็นคนที่เพิ่มพลังบวกให้เรา เป็นคนที่น่าเชื่อถือและให้คำปรึกษาได้ดี ข้อสุดท้ายข้อ 7 ฝึกเปิดใจยอมรับผู้อื่นอย่างที่เขาเป็น สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เขา พร้อมที่จะสื่อสารความรู้สึกและความคิด หมั่นให้กำลังใจกัน การทำอย่างนี้จะขยายพื้นที่ความรู้สึก การตระหนักในคุณค่าตนเองของคนคนนั้น รวมถึงการตระหนักในคุณค่าในตัวเราเองด้วย ต่อไป การสร้างการเห็นคุณค่าในตนเองแบบลัดสั้นใน1นาที การเห็นคุณค่าในตนเองมีขึ้นมีลงได้ ตามสถานการณ์และเรื่องราวที่เข้ามาท้าทายในชีวิต เราควรมีวิธีรักษาระดับ การเห็นคุณค่าในตนเองอย่างต่อเนื่อง และระวังไม่ให้เรื่องแย่ๆ เข้ามาลดทอนการเห็นคุณค่าในตนเอง เรามาฟังวิธีการเล็กๆที่ช่วยอัดฉีดความรู้สึกดีๆในตนเองได้ในแต่ละวันดังนี้ กล่าวขอบคุณตนเองและสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตให้ได้ อย่างน้อยวันละ1อย่างทุกๆวัน เฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆในชีวิตบ้างเช่น เมื่อเราสามารถวิ่งต่อเนื่องได้30นาที อย่างที่ตั้งใจ ก็อาจให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆ กล่าวชื่นชมตัวเองบ้างเป็นต้น จะเป็นการสร้างความรู้สึกภาคภูมิใจและเห็นคุณค่าในตนเอง ให้เวลากับตนเองได้พัก เพื่อค้นหาจุดแข็งและรับฟังเสียงสะท้อน จากผู้หวังดี เพื่อที่จะนำไปพัฒนา ขีดความสามารถของเราให้สูงขึ้น พร้อมกับความภาคภูมิใจในตนเอง สุดท้าย มอบพลังชีวิตเห็นคุณค่าในตนเอง วิธีการเล็กๆที่ช่วยอัดฉีดความรู้สึกดีๆการกล่าวขอบคุณตัวเอง ที่เกิดขึ้นให้ได้อย่างน้อยวันละหนึ่งอย่างทุกๆวัน การเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆในชีวิตบ้างและ ให้เวลาตนเองได้พัก เพื่อค้นหาจุดแข็งและรับฟังเสียงสะท้อน เพจสาระดีๆสไตล์ครูธี ฟังเมื่อไร สบายใจเมื่อนั้น ก็ต้องขอขอบคุณบทความสั้นๆดีๆ จากนิติการประพรพัฒน์ อาจารย์ภูนทรัพย์อารีกิจ และ chula.ac.th ที่ขออนุญาต นำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง เพื่อผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิต ด้วย มอบพลังชีวิตด้วยการเห็นคุณค่าในตนเอง ที่สร้างง่าย ทำได้ทุกๆวัน ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ